ค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็เจอกันในคลิปในในคลิปที่เตรียมความพร้อมนะคะ เราทำไมต้องเตรียมความพร้อมนะคะ ก็คือหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเราไม่เตรียมความพร้อมนะคะ เราจะไม่มีเพื่อนๆในเฟซ แล้วก็เราจะไม่มีกลุ่มกลุ่มในเฟซเพื่อที่เราจะมาทำวิธีฟรีนะคะ ในเรื่องของการค้าขายออนไลน์ในในในการทำวิธีฟรีนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ไม่ได้ทำไม่ได้เตรียมความพร้อมมานะคะ ก็ให้กลับไปเตรียมความพร้อมก่อนนะ ส่วนเพื่อนๆที่มีวัตถุดิบแล้วก็เตรียมความพร้อมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มการทำวิธีฟรีกันเลยนะคะอ่ะจากนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าการทำวิธีฟรีมีวิธีการทำยังไงบ้างนะคะ อ่าก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เข้ามาในเฟซของเรานะคะ เข้ามาในเฟซของเรานะคะ เหมือนเดิมเนาะ การทำวิธีฟรีนะคะ มันก็จะมีในส่วนของการ ทักแชทนะคะ โพสต์กลุ่มนะคะอ่าแล้วก็ปาร์ตี้รับชมนะคะ ตอนนี้เราจะมาเริ่มดูในเรื่องของการ เราจะมาเริ่มทำในเรื่องของการโพสต์กลุ่มก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ เพื่อนๆน่าจะมีในเรื่องของกลุ่มไว้แล้วนะคะ ที่ให้ไปเตรียมความพร้อมมาเนาะ อ่าการที่เราจะโพสต์กลุ่มนะคะหนึ่งเลยนะคะ เราต้องไปเอาคอนเทนต์ที่เราเตรียมไว้ก่อนนะคะ คิดไปแล้วนะว่าเราจะขายสินค้าตัวไหนนะคะ เหมือนเดิมจ๋าก็ขาย เอ โฟร์ เหมือนเดิมนะคะจ๋าจะไปที่โน้ตแล้วก็ ไปคัดลอกนะคะ คัดลอกในส่วนของคอนเทนต์ที่เคยมีไว้นะคะ มาก่อนนะ คอนเทนต์ก็เหมือนเดิมนะคะ มีช่องทางการติดต่อของเรานะคะ อ่าเราก็กดคัดลอกมาแล้วก็กลับมาที่เฟซของเราเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือวิธีการโพสต์กลุ่มนะ ให้ทุกคนนะคะ มาที่สามขีดนะคะ แล้วเราจะเห็นนะคะ กลุ่มก็คือกลุ่มตรงนี้นะคะ ให้เราแตะไปเลย แตะไปแล้วเราจะมองเห็นกลุ่มต่างๆ ที่เราเป็นเพื่อนอยู่ในกลุ่มก็คือตรงโซนนี้นะคะ ข้างบนเนี่ยค่ะ เห็นไหม เออของสาจะมีเยอะนะ มีประมาณสามร้อยแปดสิบสองกลุ่มนะคะ ให้เราดูนะคะ เลื่อนขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เราเลือกเลยว่าเราจะโพสต์กลุ่มไหนนะ อืม สมมุติว่า สมมุติว่าสาจะ โพสต์ในกลุ่มนี้ละกันขาย เอ โฟร์ เนาะ ก็จะมาในกลุ่มของ พบรักแท้อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่รูปเหมือนเดิมเลยนะคะ ใส่รูป เอ โฟร์ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะเลือกรูปมาประมาณ สามถึงสี่ รูปนะคะ เลือกเลือกเอาที่เราจำเป็นต้องใช้ เช่น รูป ผลลัพธ์ รูปปัญหาของลูกค้า แล้วก็รูปสินค้า แล้วก็รูปอย.นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็วางข้อความเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็โพสต์ นะคะ โอเค อันนี้คือวิธีการโพสต์กลุ่มนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะขึ้นมาแล้วนะให้เรากดไลค์ให้ตัวเอง เพื่อเป็นมารยาทที่ดีนะคะและเป็นการที่เราไม่ต้องทำให้มันเร็วมากเพราะว่าการที่เราทำเร็วพรวดพรวดพรวดไปเนี่ยมันจะมองว่าเราเป็นหุ่นยนต์นะคะเราอาจจะโดนบล็อกได้นะคะ อ่าอันนี้นะคะ เราก็เป็นมารยาทมากดไลค์ให้เขานิดนึงนะคะกดไลค์กับเพื่อนๆที่เขาอยู่ในกลุ่มนี้นะคะกดไลค์เขาหน่อยอันนี้ค่ะสัก สามสี่ คนนะคะอันนี้คือวิธีการโพสต์กลุ่มนะคะให้เพื่อนๆนะคะโพสต์กลุ่มแบบนี้นะคะวันละห้ากลุ่มนะคะห้ากลุ่มก็คือเราอาจจะแบ่งเป็นเช้าบ้างกลางคืนบ้างก็ได้นะคะเราอย่าไปโพสต์เยอะนะเดี๋ยวจะโดนบล็อกนะคะ อ่าอันนี้คือวิธีการโพสต์กลุ่มแล้วก็กลับมาที่หน้าฟีดเฟซของเราต่อนะเราก็จะเห็นไหม เราจะเห็นโชว์ขึ้นมาที่เราโพสต์กลุ่มเมื่อกี้ค่ะหน้าฟีดของเราอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการ ทักแชทนะคะอ่ะประเด็นก็คือเพื่อนๆเราเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมเราจะรู้เลยว่า ใครที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรากลุ่มเป้าหมายเช่นสาขา เอ โฟร์ ใช่ไหมสาก็จะดูคนที่ประมาณอายุประมาณสานะคะ สี่สิบห้าถึงสี่สิบ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า นะคะก็จะอยู่ในกลุ่มของวัยทองนะคะกลุ่มของวัยทองนะคะเราอยากรู้นี่ว่าคนนี้จะต้องมีปัญหาแน่นอนในเรื่องของวัยทองเราสามารถที่จะ present ตัวนี้ให้เขาได้นะคะ ให้เรามาที่โปรไฟล์ของเราตรงนี้ แล้วเราก็เลื่อนนะคะเลื่อน เลื่อนดูนะสมมติว่าเราเลื่อนดูเราสนใจคนนี้ละกันอ่ะ ปุ๊บ เราก็มาที่ข้อความตรงนี้ นี่นะคะเออเราก็อาจจะส่งสติกเกอร์ทักทายเขานิดนึงนะ อ่าทักทายนิดนึงนะอ่าอันนี้นะคะคือมันทำได้สองอย่างนะหนึ่งเลยก็คือ ทักทายปกติถามสารทุกข์สุขดิบอันนี้จะใช้เวลานิดนึงนะแต่ถ้าเราต้องการจะให้แบบรวดเร็วอยากจะเห็นผลลัพธ์เร็วนะคะเราก็ทักขายของไปเลยนะคะโดยการที่เราพูดว่า ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต แนะนำ สินค้า หน่อยนะคะ นี่นะแล้วเราก็ส่ง ส่งรูปไปได้เลยนะคะ ส่งรูปกับส่งคอนเทนต์ได้เลยนะคะ อ่านี่คือวิธีการทักแชทนะคะเราก็ส่งรูปแล้วก็ส่งคอนเทนต์ไปได้เลย นี่ค่ะ อันนี้คือวิธีการทักแชทนะคะ นี่นะคะ เอ่อ นี่คือวิธีการทักแชท แต่ว่ามันจะมีวิธีอย่างหนึ่งนะคะ คือการ เขาเรียกว่าการซื้อใจนะคะ ซื้อใจคืออะไร เราจะพูดคุยกับเขาทักทายกับเขาไปวันละนิดวันละหน่อย แต่มันจะใช้เวลานะคะ ประเด็นสำคัญเลย เขาจะยอมพูดคุยกับเรา คือเขาต้องชอบเราก่อนนะคะ เราจะหาหัวใจเขาจนเจอ เราหาหัวใจเขาโดยใช้ความ คล้ายๆกับว่าละเอียดอ่อนหรือการพูดคุยต่างๆแล้วเขาจะค่อยๆเปิดเผยเรื่องปัญหาสุขภาพของเขามา แล้วเราจะได้ลูกค้าแน่นอนนะคะ แต่เราจะใช้เวลานานนะคะ แต่ถ้าเราทำวิธีนี้ค่ะ ให้เราทำแบบนี้ทุกวันนะคะ นี่ค่ะเขาตอบมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ เราก็ขอบคุณนะคะอีกนะคะ โอเค อันนี้ถือว่าเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่ตอบกลับมาแบบนี้นะ ปกติแล้วค่ะ เขาสนใจเขาก็จะทักทายว่า ราคาเท่าไหร่คะ ขายยังไงคะ ถ้าเขาไม่สนใจเขาก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็นี่คือปีปีความเป็นปฏิสัมพันธ์เชื่อมโยงกันกับเพื่อนๆ ให้ทำแบบนี้วันละสิบนะคะ เช้าสิบกลางคืนสิบก็ได้นะคะ แต่ว่าทำช้าๆ อย่าทำเร็ว เดี๋ยวโดนบล็อกนะคะ นี่คือวิธีการทักแชท โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาดูวิธีการทำปาร์ตี้รับชมนะคะ การทำปาร์ตี้รับชมก็ตัวเนี้ยสาจะทำเป็นตัว Instantly Ageless ก็คือลดถุงใต้ตาลดริ้วรอยนะคะสาจะต้องไปเอาคอนเทนต์ Instantly Ageless ก่อน เพื่อนๆก็ควรจะมีคอนเทนต์นะคะ ควรจะขอคอนเทนต์จากที่ปรึกษาไว้เลยนะคะ มีรูปภาพแล้วก็คอนเทนต์นะคะ เตรียมไว้เลยนะคะ อืมสาก็จะมาตรง Ageless ตรงนี้นะคะ อืม ก็จะมีนี่นะคะ คอนเทนต์ของเราก็จะมีช่องทางการติดต่อเหมือนเดิม มีเบอร์โทร มีลิงก์ไลน์ชื่อร้านเรานะ โอเค แล้วเราก็มาที่เฟซเหมือนเดิมนะคะ เช่นเดิมนะคะ ให้เรามาที่สามขีด แล้วก็มาที่กลุ่มนะคะ มาที่กลุ่มนะคะ แล้วเราก็แตะไปตรงเขียนอะไรบางอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ พอเราแตะไปตรงเขียนอะไรบางอย่าง เราจะเห็นคำว่าปาร์ตี้รับชม เห็นไหมคะ ให้เราแตะไปตรงปาร์ตี้รับชม จะมีแว่นขยายแล้วก็ค้นหาวิดีโอเห็นไหมคะ ให้เราเขียนว่า Ageless ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วก็ค้นหา เห็นไหมคะ จะขึ้นวิดีโอ Ageless ขึ้นมานะคะ สมมติว่าสาจะเอาวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ สาก็จะไปที่แตะไปที่วิดีโอแล้วก็ไปที่เรียบร้อย แล้วก็วางคอนเทนต์ลงตรงนี้นะคะ แล้วก็โพสต์ อ่า ตรงนี้เขาบอกว่าไม่สามารถเริ่มต้น ทำ วิดีโอปาร์ตี้ได้แสดงว่าทางกลุ่มเขาห้ามไว้นะคะให้เราไปที่กลุ่มอื่นนะคะ อ่าเราไปที่กลุ่มอื่นเนาะหากลุ่มอื่นไปใหม่ย้อนกลับไป แล้วเราก็เลือกกลุ่มใหม่นะ เช่น กลุ่มนี้ละกัน ธรรมะอุ้ยเปิดมาเจอพระเลยไม่เอานะคะมาหาใหม่ อ่ะลองมากลุ่มนี้ดูนะคะผ้าทอเกรด เอ กลุ่มนี้ไม่มีไม่มีไม่สามารถโพสต์ได้นะคะแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกกลุ่มก่อนนะ อ่ะ ลองดูแล้วกันกลุ่มหมาแมวเนาะกลุ่มหมาแมวก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนซื้อของนะเพราะว่าคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ค่อนข้างมีฐานะเหมือนกันนะเนาะอ่ะเราก็แตะมาที่เขียนอะไรบางอย่างอ้าวทำไมไม่ได้ หรือว่ามันโดนปิดกั้นนะ เดี๋ยวนะลองใหม่นะ อ่ามาปาร์ตี้รับชมมาที่ปาร์ตี้รับชม แล้วก็ใส่วิดีโอ ใส่วิดีโอเหมือนเดิมนะคะ เอส ค้นหา เจอวิดีโอแล้วแตะที่วิดีโออ่าเรียบร้อยแล้วก็ใส่คอนเทนต์วางคอนเทนต์ไว้แล้วก็โพสต์ เห็นไหมคะปาร์ตี้กำลังเริ่มเล่นแล้วนะคะ อ่านะคะในระหว่างที่ปาร์ตี้เล่นนี้นะคะให้เรากด ไลค์แล้วก็กดหัวใจให้ตัวเองแล้วก็วางคอนเทนต์ไปอีก ส่งคอนเทนต์ไปแล้วแล้วเราก็เขียนไปว่า โปรโมชั่น จัดหนัก สองหลอดห้าร้อย ทักด่วน อ่า เห็นไหมคะมันจะขึ้นข้อความเห็นไหมคะข้อความแรกที่เราใส่เข้าไปข้อความที่สองเห็นไหมคะอันนี้ก็คือเป็นการเร่งรัดให้เขาอยากซื้อก็จะมีคนเข้ามาดูนะคะเราก็จะเชิญได้นะคะเราจะเชิญเพื่อนๆเข้ามาดูในในในปาร์ตี้นี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเราก็เชิญเพื่อนๆเข้ามาดู เชิญได้นะคะ ปาร์ตี้ก็จะเล่นไป อันนี้คือวิธีการทำปาร์ตี้รับชมนะคะ วันหนึ่งก็ให้เราทำได้ประมาณห้ากลุ่มเหมือนกันนะคะ อย่าทำเยอะนะคะ โอเค วันนี้เราก็ถ้าเราจะออกนะคะ เราก็ ออกตอนนี้ ปาร์ตี้มันก็เล่นของมันไป แต่ว่าเราก็ออกมาก่อน สามารถไปทำกลุ่มอื่นได้อีกนะคะ เห็นไหมคะ ปาร์ตี้ยังเล่นอยู่หน้าฟีดของเราเห็นไหมคะ โอเค อันนี้ก็คือวิธีการทำปาร์ตี้รับชมนะคะ ลูกค้าก็จะทักเข้ามาได้เลย ถ้าเราทำต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือวิธีฟรีที่เราพูดถึงนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆทำ ทุกวันแล้วก็ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ ภายในหนึ่งอาทิตย์เกิดผลลัพธ์แน่นอนนะคะ แต่ว่าเราอย่าลืมนะคะว่าการทำที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะทำให้เราเกิดผลลัพธ์จริงๆนะคะ ค่ะแล้วก็เรามีข้อสงสัยอะไรนะคะ ให้ให้เรานะคะจดเอาไว้แล้วก็สามารถที่จะไปสอบถามเพิ่มเติมกับที่ปรึกษาได้ หรืออยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ที่จะมาไว้ใช้ในเรื่องของการทำวิธีฟรีก็ไปขอกับที่ปรึกษาได้เลยนะคะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะลงมือทำกันนะคะ เดี๋ยว วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ